สามนะครับความเชื่อของเราเนี่ยมีชีวิตและดำรงอยู่ได้ด้วยการอธิษฐานนะ เราไม่สามารถแยกความเชื่อกับการอธิษฐานออกจากกัน เราไม่สามารถแยกมันคนละส่วนนะครับบอกว่าฉันมีความเชื่อแต่ฉันไม่อธิษฐาน ไม่ได้ ด้วยการอธิษฐาน มันพิสูจน์ ความเชื่อของท่าน เพราะพระเจ้าบอกแล้วในฮีบรู บทที่สิบเอ็ดข้อหกนะครับผู้ที่เข้ามาหาพระเจ้าต้องเข้ามาด้วยอะไรความเชื่อ เข้ามาอธิษฐานเนี่ยท่านต้องมาด้วยความเชื่อ ท่านขับรถท่านเสียเวลาท่านมาทุกอย่างมาอธิษฐานณสถานที่แห่งนี้ ท่านมาด้วยอะไรอะไรดันผลักดันท่านมาครับความเชื่อ ไม่ใช่สามีดันมาไม่ใช่ภรรยาดันมาสามีภรรยาดันอาจารย์ดึงมาทำได้ชั่วคราวนะครับแต่ท่านมาด้วยความเชื่อเพราะเชื่ออะไรเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่มีอยู่จริงและพระเจ้าฟังสิ่งที่เราร้องและพระเจ้าอะไรครับมองดูที่เราเห็นและพระเจ้ารู้สึก ว่าเรานั้นต้องการพระองค์ และพระเจ้าอะไรมีฤทธานุภาพสามารถช่วยเราได้ นี่คือความเชื่อนะครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อแบบนี้เราจะมาอธิษฐานเพื่ออะไรมันก็คือพิธีกรรมมันก็คือกิจกรรมเท่านั้น มันอยู่ได้ไม่นานนะครับวันเดียวก็เบื่อแล้ววันเดียวก็เลิกแล้ว แต่เราเห็นไหมครับว่ายิ่งเราอธิษฐานเรายิ่งอะไรครับมีพลังเพราะอะไรเราอธิษฐานด้วยความเชื่อ เรามั่นใจ ว่าพระเจ้า ฟังเราและพระเจ้าจะตอบเรา คนที่มั่นใจก็จะอธิษฐานด้วยความกล้าหาญ อธิษฐานด้วยสุดใจของเขา อธิษฐานด้วยความอ้อนวอนพระเจ้าลูกต้องได้ พระเจ้าต้องช่วยลูก พระเจ้าต้องทะลุทะลวงได้ ลูกเชื่อมั่นว่าพระเจ้าเมตตาลูกนะครับนั้นความเชื่อของเรานั้น ดำรงอยู่ได้ด้วยการอธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานความเชื่อเราก็อ่อนแรงและก็ถดถอยและก็ล่มลงได้ ในลูกาบทที่ยี่สิบสามนะครับข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกจับพระองค์รับประทานอาหารกับสาวก พระองค์บอกอย่างหนึ่งนะครับ พระองค์บอกว่าซีโมนซีโมนเอ๋ยก็คือเปโตร นี่เนี่ยซาตานขอท่านไว้เพื่อจะฝัดร่อนเหมือนกับฝัดข้าวสาลีแต่เราอธิษฐานเผื่อตัวท่านเพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ขาดจะไม่พังนั่นเอง พี่น้องเห็นอะไรไหมครับ สิ่งที่ผมยกมาในข้อพระคัมภีร์สามตอนในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดและพูดเองแต่พระคำของพระเจ้ายืนยันด้วยพระเยซูคริสต์เอง ด้วยคำพูดคำสอนของพระบุตรของพระเจ้าเองว่ายังไงครับอธิษฐาน ความเชื่อ นั้นพระเยซูคริสต์รู้นะครับว่าซาตานกำลังจะทดสอบ ซีโมนเปโตร ว่าแน่จริงแค่ไหนเพราะเปโตรอะไรครับมักจะขี้โม้นะครับ โอ้พระเยซูยังไงก็ตามใครทิ้งพระองค์ลูกจะไม่ทิ้งพระองค์ข้าพระองค์จะอยู่กับพระองค์จนวันตาย อันนี้พูดออกไปก่อนนะขี้โม้ใช่ไหมเปโตร นั้นซาตานมันเอาคนที่ขี้โม้ อ๋อไอ้นี่มันโม้มากใช่ไหม ขอพระเยซูเลย ขอทดสอบ เปโตรหน่อย ว่ามีความเชื่อจริงไหมจงรักภักดีจริงไหมนั้นพี่น้องต้องระวังนะครับคริสเตียนขี้โม้ซาตานชอบนะครับ เราต้องเงียบๆไว้ใช่ไหม เรามีความมั่นใจในพระเจ้าเราเก็บไว้ไม่ต้องไปบอกนะครับ หลายคนไม่ผ่านนะ เรื่องจริงนะครับนักเทศบางคนเนี่ยที่มีชื่อเสียง บางครั้งเขามั่นใจตัวเองสูงมาก แล้วเขาคิดว่าเนี่ยเขามีการเจิม พระเจ้าใช้เขา วางมือรักษาโรค แล้วเขาก็ประกาศนะครับคริสตจักรของเรานี่แหละคือคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงเพราะมีฤทธิเดช หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เรียบร้อยนะครับผู้นำคนนั้นเลยล้ม เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกแล้วไงข้าซาตานบอกไง ซาตานนั้นมันชอบนะครับคนที่ ชอบโอ้อวดก่อน ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ทำคืออะไร พระองค์รู้นะครับว่า ความเชื่อของเปโตรเนี่ยจะพังแน่นอน ถ้าโดยเปโตรเองความเชื่อของเขาเนี่ยไม่มั่นคง ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงบอกเลยครับเราอธิษฐานเผื่อท่าน เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ขาดหรือจะไม่พังลงนั่นเอง พระเยซูคริสต์กำลังบอกเลยครับความเชื่อของเปโตรตั้งมั่นคงอยู่ได้ไม่ทิ้งพระเยซูคริสต์เหมือนยูดาสอิสคาริโอตไปแขวนคอตายเปโตรอาจจะไม่แขวนไปกระโดดน้ำตายนะครับเพราะเขาเป็นชาวประมงใช่ไหม เพราะยูดาส ไปแขวนคอแล้วนะครับเปโตรคงตายอีกแบบหนึ่ง ฉันตายเย็นดีกว่า แต่อะไรความเชื่อของเปโตรนั้นไม่พังเพราะอะไรไม่ใช่ตัวเขานะครับเพราะพระเยซูอธิษฐาน ท่านเห็นไหมพระเยซูรู้นะครับว่าโดยการอธิษฐานของพระเยซูคริสต์จะทำให้ความเชื่อของเปโตรนั้นมั่นคงไม่พังไม่ล่มลง นั้นความเชื่อของเราแต่ละคนที่ไม่พังไม่ใช่เพราะเราเก่งนะครับท่านต้องระวัง ในฮีบรูบอกแล้วเวลานี้พระเยซูคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาของพระบิดาอธิษฐานคร่ำครวญวิงวอนเผื่อเราอยู่นะ ความเชื่อเรายังตั้งมั่นคงอยู่ได้เอเมน นั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังแสดงให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าความเชื่อของเราตั้งมั่นคงอยู่ได้โดยการอธิษฐาน ไม่ใช่ด้วยความรู้ ไม่ใช่ด้วยความสามารถของท่าน นั้นเราอยากจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งที่เติบโตมากขึ้นเราต้องอธิษฐานนะครับด้วยการอธิษฐานทำให้ความเชื่อของท่านนั้นเข้มแข็งและเติบโตเมื่อความเชื่อที่เข้มแข็งมากขึ้นท่านก็อธิษฐานเลยครับมากขึ้นจริงจังขึ้นและอธิษฐานไม่อ่อนละอาใจ ใช่ไหมมันมาจากความเชื่อนะครับที่มั่นคง ไม่ง่ายนะครับพี่น้องเข้ามาอธิษฐานทุกวันทุกวัน ด้วยพระคุณของพระเจ้าขอบคุณนะครับที่พี่น้อง พระสิริแห่งการเก็บเกี่ยวเนี่ย เข้ามาเนี่ย มนุษย์ไม่สามารถจูงใจได้มนุษย์ไม่สามารถสร้างสร้างแรงบันดาลใจขนาดนี้ได้ ใช่ไหมท่านต้องมาในเวลาของท่านทุกวัน บางคนก็สองรอบ บางคนเที่ยงคืนถึงเช้าก็มีนะครับ มันจ่ายราคาไหม ทุกคนจ่ายราคาหมด บางคนบอกว่าเราจัดอธิษฐานในซูมไม่ได้เหรออาจารย์ต่างคนนอนกินข้าวไปก็อธิษฐานไปก็ได้นี่ทำไมมันต้องเดือดร้อน ทำไมมันต้องขับรถจากสมุทรปราการทำไมมันต้องมาเที่ยงคืนตีสองตีสามง่วงก็ง่วงนะครับทำอะไรก็ไม่ได้ กลับบ้านก็จะหลับ พี่น้องว่ามัน เหมือนหรือต่างครับกับการอธิษฐานในซูม ใช่ พระเยซูอยู่ในสวรรค์ ไม่ต้องเข้ามาบังเกิดเป็นเนื้อหนังเป็นมนุษย์มาตายบนไม้กางเขนช่วยเราให้รอดได้ไหมได้ ใช่ไหมพระองค์ก็ซูมมาจากสวรรค์นี่ อ๋อใครเชื่อเรารอดง่ายไหม มันต้องมีการจ่ายราคานะครับ ความเชื่อที่แท้จริงต้องเป็นความเชื่อที่มีราคาสูง การอธิษฐานที่จะมีพลังเป็นการอธิษฐานที่ต้องจ่ายราคา สิ่งที่จ่ายราคานั้นหมายถึงอะไร หมายถึงสิ่งที่มีคุณค่า เมื่อเราให้เกียรติการอธิษฐานต่อพระเจ้า เราให้คุณค่า การอธิษฐานของพระองค์ พระเจ้าก็จะยอมรับคำอธิษฐานของเราทั้งหลายเอเมน บางคนบอกว่าไม่เห็นต้องมานะครับพี่น้องเข้าใจนะ สำหรับพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทำอะไรก็ได้ แต่ที่พระองค์ต้องการคืออะไรครับ คือหัวใจ ของเราให้เกียรติพระเจ้าเห็นคุณค่าของพระเจ้าเชื่อในพระองค์ เสียสละให้กับพระองค์ เราไม่มีใครเสียสละมากเท่ากับ พระบุตรเสียสละให้กับเรานะครับ นั้นพระองค์เห็นการเสียสละของเราเห็นคุณค่าของเรา ต้องขับรถต้องมากลางคืนต้องมาอธิษฐานต้องเสียสละการงานอาชีพของตัวเองนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่มีค่า เหมือนดาวิดนะครับดาวิดบอกว่าอยากจะกินน้ำที่บ่อ ประตูเมือง ทหารกล้าสามคนอาสาสมัครได้ไหม ในกลางค่ายเหล่านั้นนะครับลงไปก็คือตายอย่างเดียวนะครับแต่เขายอมอะไรครับเพื่อเห็นแก่กษัตริย์ดาวิด สมัยนั้นไม่มีเซเว่นนะครับถ้ามีเซเว่นเขาไปซื้อเซเว่นมาแล้วนะ บางคนอาจจะคิดใช่ไหม กษัตริย์นี้บ้านะอยู่ๆอยากจะกินน้ำบ่อตรงนั้น บ่ออื่นไม่ได้เหรอน้ำเนี่ยมันวิเศษเหรอ แต่สามคนนี้เลยครับพระคัมภีร์บอกอะไรเขาเสี่ยงชีวิตของเขานะครับ ฟันฝ่าศัตรูเข้าไปเพื่อจะไปตักน้ำที่บ่อนั้นให้ดาวิด และดาวิดกินไหมไม่กินดาวิดบอกอะไรครับมันมีค่า ทั้งชีวิตของเจ้า ข้าพระองค์ไม่คู่ควร ดาวิดเห็นคุณค่าจากอะไรครับการสละชีวิตนะครับ เสี่ยงชีวิตนะครับให้กับกษัตริย์ดาวิดนี่คือภาพ ภาพเลยครับว่าคริสตจักรและคริสเตียนเราอุทิศตัวเสียเวลาเสียทุกอย่างจ่ายราคาให้กับพระเจ้า ให้เกียรติพระเจ้า พระเจ้าจึงยอมรับไง คำอธิษฐานของเราทั้งหลายเอเมน มีคุณค่าไม่ใช่ซูม วันนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ปีหน้าเราจะมีงานใหญ่นะครับ แต่เราไม่มีการจัดอธิษฐานเราอธิษฐานซูมอย่างเดียว ท่านก็คิดกันแล้วกันนะครับ นั้นพระเยซูคริสต์บอกแล้วว่า ความเชื่อตั้งมั่นคงอยู่ได้ไม่พังเพราะอะไรครับการอธิษฐานนะครับ พี่น้องอธิษฐานและความเชื่อท่านจะเข้มแข็ง ยิ่งอธิษฐานความเชื่อท่านจะมั่นคงยิ่งความเชื่อที่มั่นคงและเข้มแข็งท่านจะอะไรครับท่านจะวิงวอนไม่หยุด และท่านจะเห็นการอัศจรรย์ โดยการโดยความเชื่อเท่านั้นที่เราจะเห็นสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้น การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นที่ที่มีความเชื่อคนที่มีความเชื่อเอเมน นั้นคนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็งก็มาจากอะไรครับคนที่มีการอธิษฐาน ที่ไม่หยุดหนุนใจพี่น้องนะครับ อธิษฐานให้มากขึ้น ผมเชื่อว่าพระเจ้าคง พูดกับพี่น้องหลายอย่างนะครับ นั้นในตลอดสี่สิบวัน ทุกวันพฤหัสนะครับ อี จี เอส นะครับก็อยากจะให้เป็นสิ่งที่เราเรียนเรื่องการอธิษฐานด้วยกัน เป็นโรงเรียนแห่งการอธิษฐานนะครับ ให้เราถือว่าสี่สิบวันนี้คือโรงเรียนแห่งการอธิษฐาน ที่จะสอนเราอธิษฐานจริงๆกับพระเจ้า และเราเชื่อว่าหลังจากสี่สิบวัน พระเจ้าจะทำอะไรอีกมากมายกว่านี้นะครับเอเมน นั้นวันนี้สิ่งที่เราสนใจคือการอธิษฐานในวันนี้ที่เราจะแสวงหาพระเจ้า ผมจะจบนะครับเนื่องจากเวลา จริงๆไม่ได้ต้องการพูดนานนะแต่พระเจ้าพระวิญญาณอยากให้พูดนะครับอยากให้เคลื่อน อยากจะให้เราเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญก็คือ การอธิษฐานของเราแต่ละคนออกมาจากความเชื่อ ในใจของท่านต่อพระเจ้า วันนี้ท่านกล้าหาญเสียสละมาอธิษฐานเพราะท่านมีความเชื่อ ความเชื่อทำให้อะไรครับการอธิษฐานของท่านทะยาน เหมือนเครื่องบินนะครับที่ทรงอานุภาพกำลังทะยานขึ้นสู่บนท้องฟ้า และท่านก็จะมีพลัง ท่านจะเห็นฤทธิ์อำนาจแห่งการอธิษฐาน เมื่อท่านโลดแล่นนะครับในการอธิษฐานกับพระเจ้ามากขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เจ้า ทุกสิ่งมาโดยพระองค์เวลาของพระองค์ ที่พระองค์นำคริสตจักร มารวมกันอธิษฐานต่อพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์เจ้า ที่พี่น้องมีความเชื่อ แม้เขาจะมีความเชื่อที่ไม่มากเมื่อเริ่มต้น แต่ความเชื่อที่มากพอที่จะผลักดันให้เขามาอธิษฐานต่อพระองค์ และวันนี้เขาก็จะมีความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อเขาอธิษฐานต่อพระองค์มากขึ้น ความเชื่อเขาสูงขึ้น เขาก็จะทะยานสู่การอธิษฐานที่สูงขึ้นไปอีก เหมือนเครื่องบินพระองค์เจ้าที่ทะยานสูงขึ้นบนท้องฟ้าพระองค์เจ้า และเป็นอาวุธที่ศัตรู หวั่นเกรงอย่างมากมายพระองค์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราพระองค์สอนพวกเรา ทุกคริสตจักรด้วยพระองค์ จงหัน เข้ามาหาพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานอย่าหันหลัง เพราะความรอดและการช่วยกู้ทุกอย่างมาจากพระพักตร์ของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมน